กองทัพพม่าเสริมกำลังพลหลายพันนาย ประชิดพรมแดนรัฐคะฉิ่นและเขตภูมิภาคสกาย หลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมาพวกเขาตัดสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต มีการปะทะกับทหาร KIA และ PDF ทำให้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตมากกว่า 70 นาย สถานการณ์การปะทะสู้รบกันในพื้นที่ภาคเหนือของรัฐฉานและรัฐคะฉิ่น ทวีความรุนแรงขึ้นและยืดเยื้อ วานนี้มีการปะทะกับทหารพม่าหลายพื้นที่ เทนจอจ่าสิบเอกของกองทัพพม่าถูกจับกุมโดยกองกำลังทหารกยา KA กลุ่ม GZ ในระหว่างการออกปฏิบัติการกวาดล้างในเมืองตีมอโซรัฐกยา และมีการปะทะกันที่หมู่บ้านตอเลปาเลเมืองตีมอโซนี้เช่นเดียวกัน ทหารพม่ามีการบาดเจ็บล้มตาย ฝ่ายกองกำลัง KNDF ได้รับบาดเจ็บ2นาย และประเด็นเหตุกราดยิงบนถนนเจดีเมืองลายตยาเขตย่างกุ้ง สังหารทหารพม่าไป2นาย ประเด็นทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงเราไปติดตามพร้อมกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านวันนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2564 ในข่าวช่วงแรกของเราในวันนี้เราก็มีหลากหลายประเด็นที่กล่าวมาข้างต้นที่จะมานำเสนอนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกการที่กองทัพพม่าได้เสริมกำลังพลหลายพันนาย ประชิดพรมแดนรัฐคะฉิ่นและเขตภูมิภาคสกายนะครับ นับตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาหลังจากกองทัพพม่าได้ปิดสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตแล้ว ทางทหาร KIA ได้ร่วมกับ PDF ในพื้นที่ปะทะกับทหารพม่าหลายครั้งสังหารไปแล้วมากกว่า 70 ราย และในช่วงระหว่างอาทิตย์นี้ ทางกองทัพพม่าได้เสริมกำลังพลมากกว่า 2,000 นาย เข้ามาในเขตพื้นที่เมืองกอลิน เมืองปินแลปูและวันโท เข้ามาเคลียร์ในพื้นที่ มีพี่น้องประชาชนมากกว่า 500 ชีวิตต้องอพยพลี้ภัยกันนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ได้กล่าวว่ากองกำลังทหารพม่าหลายพันนายเข้ามาในพื้นที่ พี่น้องประชาชนหลายร้อยคนต้องอพยพลี้ภัย เนื่องจากกองทัพพม่านั้นได้มาประจำการในหมู่บ้าน พวกเขาได้บังคับให้ชาวบ้านออกจากบ้านเรือนของตัวเอง และพวกเขาก็มาอยู่แทน สัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน พวกเขาก็ได้กราดยิงจับกินอย่างไม่เกรงใจใครเลยนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า อย่างเช่นในเขตเมืองปินแลปูนี้ที่ทางกองทัพพม่าเคยใช้เครื่องบินมาโจมตีที่หมู่บ้านวันแปอิน ขณะนี้กองกำลังทหารพม่าไม่น้อยกว่า 200 นายประชิดเข้ามาในพื้นที่ มียานพาหนะทางการทหารพม่าเข้ามาทุกวัน ปัจจุบันในพื้นที่นี้ไม่ต่ำกว่า 100 คันแล้ว พวกเขาได้เคลื่อนกำลังพลจากเมืองปามอกไปยังปินแลปู แล้วก็มีการสลายกำลังเข้าไปในพื้นที่ป่า ซึ่งขณะนี้พี่น้องชาวบ้านมีความกังวลกันอย่างมาก เนื่องจากชาวบ้านเองก็ได้ลี้ภัยไปอยู่ตามป่าตามภูเขานะครับ ถ้าว่ากองทัพพม่าไปพบเจอพวกเขาก็อาจจะพบอันตรายได้นะครับ ขณะนี้ใน 10 เมืองของเขตภูมิภาคสกายนี้ทางกองพม่าได้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็รวมถึงสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะครับจำนวนผู้ลี้ภัยก็มีมากขึ้น การติดต่อสื่อสารกันก็ค่อนข้างยากลำบากนะครับทำให้พี่น้องประชาชนใน 10 เมืองนี้ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ยากด้วยนะครับ อย่างเช่นในเมืองกอลิน เมืองอินเตา เมืองวันโต เมืองปานเมา เมืองกะตา เมืองปินแลปู และเมืองทีชง และอีก 3 เมืองในเขตพื้นที่นี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตแต่อย่างใดนะครับ การที่กองทัพพม่าพยายามที่จะตัดการสื่อสารของพี่น้องชาวบ้านนั่นก็เป็นเส้นทางที่พวกเขามักจะใช้ เพื่อปิดข่าวการเสริมทัพของพวกเขา ลดการโจมตีระหว่างทางนั่นเองนะครับ ซึ่งเขตภูมิภาคสกายนี้ก็ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งมายาวนาน ยอดการปะทะกับทหารพม่ามากที่สุดในสหภาพเมียนมานะครับ และเราไปต่อที่ประเด็นที่ 2 สถานการณ์ในพื้นที่ภาคเหนือของรัฐฉานศึกโกก้างปะทะกับทหารพม่า รวมถึง KIA โจมตีทหารพม่าในรัฐคะฉิ่นนะครับ หลังจากที่รัฐบาลเผด็จการของทหารพม่าออกมาประกาศว่าจะมีการหยุดยิงทั่วประเทศเพิ่มขึ้นอีกหลายเดือนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคำประกาศดังกล่าวก็ไม่เป็นผล เนื่องจากกองทัพพม่าก็ยังมีการเสริมกำลังพลไปในทุกพื้นที่ แล้วก็มีการปะทะโจมตีทหารพม่าทั่วสหภาพเมียนมาตามที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้นะครับ เรามาดูการปะทะกันในรัฐคะฉิ่นก่อนนะครับ ช่วงเช้าของวันนี้เวลา 8 นาฬิกา 20 นาทีทางทหาร KIA กองพลที่ 2 กองพันที่ 14 ปะทะกันที่ใกล้กับหมู่บ้านปานเก้าและอองยาทำให้ฝ่ายทหารพม่านั้นมีการบาดเจ็บล้มตาย ทั้งสองฝ่ายมีการยิงปืนใหญ่จู่โจมกันไปมาจนถึงเวลา 10 นาฬิกานะครับ ทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้ยิงปืนใหญ่ 60 มม 120 มม จู่โจมกัน ซึ่งตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านวาราซุป ซึ่งมีชาวบ้านรายหนึ่งถูกลุกหลง ชื่อว่าอูอินปูซอปัน มีเศษระเบิดโดนเข้าที่ขาขวาของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ นอกจากนี้ในช่วงค่ำของวันที่ 1 ตุลาคมเวลา 17 นาฬิกา 20 นาทีนะครับ ทางทหาร KIA ก็วางทุ่นระเบิดโจมตีทหารพม่า ที่มีกำลังพลประมาณ 100 นาย ร่วมกับ BGF ในพื้นที่ เกิดเหตุระเบิดแล้วซุ่มยิงที่ใกล้กับสะพานโมกองซาวทำให้ทางทหารพม่าและ BGF ในพื้นที่นั้นมีการบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับ เหตุการณ์ทำนองเดียวกันในพื้นที่ภาคเหนือของรัฐฉานนะครับที่ทางกองกำลังทหารโกก้าง MNDAA โจมตีทหารพม่าในเขตพื้นที่เมืองโกภาคเหนือของรัฐฉานนะครับ เหตุการณ์เชื่อมโยงกันมาตั้งแต่วันที่1นะครับกองกำลังทหารพม่ามากกว่า 100 นาย ประจำการอยู่รอบๆหมู่บ้านทันซานและหมู่บ้านอีนานพนิน ในเขตอำเภอเชิญวางของเมืองโก ซึ่งช่วงเช้าของวันนี้กองกำลังทหารพม่า ก็ได้เคลื่อนพลไปยังหมู่บ้านอินไฟและหมู่บ้านพอปอ ซึ่งใกล้กับศูนย์ควบคุมโควิด-19 ของโกก้าง ดังนั้นทางทหารโกก้างจึงยิงโจมตีทหารพม่าเมื่อเวลา 8 นาฬิกานะครับ ทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้ปะทะสู้รบกันไปจนถึงตอนเที่ยง ทางกองทัพพม่าก็ได้ยิงปืนใหญ่ใส่ในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับ และก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมเวลา 8 นาฬิกา 45 นาที ทางกองกำลังทหารโกก้างก็โจมตีทหารพม่าที่ใกล้กับแม่น้ำมองโกเขตคนทา แล้วหลังจากนั้นกองทัพพม่าได้เสริมกำลังพลรวมถึงรถหุ้มเกราะเข้ามาถึงในพื้นที่เวลา 11 นาฬิกา มีการยิงจู่โจมกันไปมาตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ชาวบ้านต้องอพยพลี้ภัยกันนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นศึกสงครามในพื้นที่ภาคเหนือของรัฐฉาน แล้วก็รวมถึงรัฐคะฉิ่น ที่ทวีความรุนแรงขึ้น แล้วก็ยืดเยื้อนานกว่า 1 เดือนแล้วนะครับ และเราไปต่อที่ประเด็นที่ 3 การปะทะสู้รบกันในรัฐกะยานะครับ ในเมืองตีมอโซ วันนี้ก็ทางกองกำลังทหารกะยาร่วมกับแนวร่วมนะครับ ก็ได้ออกปฏิบัติการกวาดล้างทหารพม่าในพื้นที่เมืองตีมอโซ แล้วก็สามารถจับกุมได้จ่าสิบเอกตินโซของกองทัพพม่าหนึ่งรายนะครับ ตามการรายงานของกองกำลังทหารกะยากลุ่ม GZ รายงานว่า พวกเขาสามารถจับได้จ่าสิบเอกชื่อว่าทินโซ ในระหว่างพวกเขาออกกวาดล้างในเมืองตีมอโซ ซึ่งจ่าสิบเอกนี้มาจากกองพันทหารราบที่ 10 ในเขตพื้นที่นั้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางกองกำลังทหารกะยาก็เคยจับกุมได้ที่ปรึกษาของทหารพม่า ในระหว่างการปะทะสู้รบกันในเขตพื้นที่เมืองตีมอโซนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตามรูปภาพนี้ก็เป็นกองกำลังทหารกะยาจับกุมจ่าสิบเอกทินโซนะครับ นอกจากนี้ในเขตเมืองตีมอโซนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทางกองกำลังทหารกะยา KA ร่วมกับ KNDF ปะทะกับทหารพม่า ที่ใกล้กับหมู่บ้านตูเลปาเล ได้วางทุ่นระเบิดแล้วก็ลอบยิงทหารพม่า แต่ทางฝ่ายของ KNDF นั้นได้รับบาดเจ็บสองราย ฝ่ายทหารพม่านั้นก็มีการบาดเจ็บล้มตายหลายนายเช่นเดียวกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นทาง KNDF ก็ได้ออกมาแถลงการณ์ห้ามพี่น้องประชาชนเคลื่อนไหวตามพื้นที่นั้น เนื่องจากมีระเบิดที่ทางฝ่ายกองทัพพม่านั้นวางตามท้องถนนจำนวนมาก ซึ่งที่ผ่านมามีชาวบ้านเคยไปเหยียบโดนกับดักระเบิด ที่กองทัพพม่าวางไว้ตามท้องถนนนั้นมาแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการปะทะสู้รบกันในเขตพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกะยา ที่ปะทะสู้รบกับทหารพม่าไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ และเราไปต่อที่ประเด็นสุดท้ายนะครับ เหตุกราดยิงบนถนนเจดีย์ เมืองไลน์ตายาเขตย่างกุ้ง ซึ่งสังหารทหารพม่าเสียชีวิตไปสองนายนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเกิดเหตุระเบิดอย่างรุนแรงใกล้กับเสาสัญญาณไฟจราจร บนถนนเจดีย์ ย่างกุ้งไปยังปะเทียน ทำให้ทหารพม่าเสียชีวิตคาที่สองนาย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสี่นายนะครับ การวางทุ่นระเบิดโจมตีในครั้งนี้ก็เป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วม CGF และ MDF เมืองลายตายาไปโจมตีนะครับและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ล่าถอยออกจากพื้นที่ไปเนื่องจากกองกำลังทหารพม่าและตำรวจเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากมีการกราดยิงไปทุกทิศทางพวกเขาก็ได้ล่นถอยออกจากพื้นที่ไปอย่างปลอดภัยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งการวางทุ่นระเบิดโจมตีทหารและตำรวจในเขตเมืองย่างกุ้งนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ส่วนหนึ่งในสหภาพเมียนมาในขณะนี้นะครับดังนั้นเพื่อที่จะไม่พลาดเหตุการณ์และข้อมูลข่าวสารที่มีการอัปเดตในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงนั้นพี่น้องทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาที่เรามีการอัพคลิปอัปประเด็นใหม่ๆลงไปก็จะได้มีการแจ้งเตือนให้ทุกท่านทราบเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ